เหมือนไม่ใช่ท้องเสียปกติอะค่ะแล้ว อาทิตย์ต่อมาไปอีกแต่ว่าไปร้านใหม่นะคะน้องบอกว่าก็จะเป็นแบบเดิมอาทิตย์ต่อมาไปอีกก็จะเป็นแบบเดิมน้องเลยบอกว่าพี่หนูว่า <laughs> แล้วร้านอาหารที่หนูเปลี่ยนไปเนี่ยหนูจะท้องเสียแบบนี้ตลอดเวลาโดยการถ่ายท้องจนแบบเพลียไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ เป็นนิดๆหน่อยๆคือเป็นหนักน้องบอกงี้นะคะทั้งอ้วกทั้งอ้วกออกทางปากแล้วก็ทางนั้นด้วยอะไรเงี้ยออกทางปากแล้วทางล่างด้วยอะไรเงี้ยน้องบอกว่าหนูว่าหนูมันไม่ใช่เหตุบังเอิญมั้งตั้ง3 ล้านแล้วนะที่หนูไปแล้วหนูเป็นอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าหรือว่าเป็นที่เหมือนที่หลวงตามาเคยบอกว่าเวลาเราแผ่ให้ไปเราไม่ให้สารพิษตกค้างในร่างกายเราเวลาเรากินอะไรเข้าไปเงี้ย แต่ ก็เลยออกมาทางเดิมหมดเลยอะไรเงี้ยน้องบอกเงี้ยก็บอกว่าอาจจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยว น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยหนูน่ะทำแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่หนูฟังหลวงตามาพูดถึงเรื่องการแผ่ให้สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็เลยบอกว่าเนาะก็แปลกดีเหมือนกันว่าเวลาเรากินอะไรที่มัน ไม่ ที่มันมีสารพิษอะไรก็ตามที่เข้าไป ที่ไม่ดีต่อร่างกายก็ขับออกมาขับออกมาเหมือนน้องเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะ เผื่อใครเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอเคค่ะวันนี้คุยเรื่องอะไรดีเนาะ จะเล่าเรื่องพี่คนหนึ่งให้ฟัง จะเล่าเรื่องพี่คนหนึ่งให้ฟังพี่คนนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาสวด เขาก็ หลังไมค์เนาะคะพี่เขาเพิ่งเข้ามาสวดและพี่เขาบอกว่า ตอนที่เริ่มสวดคาถาจักรพรรดิ พี่เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรมาแทงเดี๋ยวนะต้องดูโพลด้วยนิดนึงมีอะไรที่มาแทงที่สะบักข้างซ้ายของเขาและบางครั้งมันก็ลงมาที่แขนแล้ว เป็นการแทงที่แบบ ที่มันแบบเจ็บปวดมากๆเจ็บปวดจนแกบอกว่าจนแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะและแกบอกว่า เป็นมา15วันแล้วนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันถามแกคำแรกเลยคือว่าพี่ไปตรวจโรงพยาบาลหรือยังคะว่าพี่เป็นโรคอะไรไหมแกบอกว่าไปตรวจแล้วค่ะหาไม่เจอว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่ามันแปลกอยู่ตรงที่ว่าแกบอกว่าตอนที่แกเริ่มมาสวดแล้วแกเป็นแบบนี้ แต่ก่อนก็เป็นแต่ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายก็คือเป็นบ้างอะไรเงี้ยแกบอก หลังจากที่เริ่มมาสวดแล้วเหมือนมันหนักขึ้นหนักจนเจ็บปวดจนทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกบอกว่ามันทรมานมากๆ แกก็เลยถามดิฉันดิฉันก็เลยบอกว่า ดิฉันก็แนะนำไปตามที่ฟังหลวงตามาบอกแล้วค่ะว่า โดยปกติแล้วในพระคาถาเนี่ยจะไม่มี อย่างอื่นเลยนะมีแต่พุทธมนต์มีแต่การกล่าวถึงพระพุทธมนต์การกล่าวถึงบูชาพระพุทธเจ้า กล่าวถึงจักรพรรดิ อะไรที่เกี่ยวกับ อะไรคะเกี่ยวกับสิ่งดีๆอะค่ะสิ่งดีๆแล้วทีเนี้ย พี่เขาเลยบอกว่าพี่เขาอะตอนที่ไปทำงานนะคะยังพอปวดยังพอทนได้นะ แต่ว่าหลังจากกลับมาบ้านเนี่ยพี่เขาบอกว่าจะปวดแบบปวดจนไม่อยากมองหน้าใครอะค่ะคือปวดมากปวดแบบทรมานมากแกบอกเนี่ยแล้วตรงที่แขนข้างที่แกปวดเหมือนมีอะไรมันดิ้นดิ้นดิ้นอยู่อะไรเงี้ย ดิฉันก็เลย บอกแกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย แม่ดิฉัน หลานดิฉันน้องสาวดิฉันสองคน หรือ คนที่รู้จักกันที่เขาสวดนะคะเขาจะไม่มีอาการแบบนี้เลยนะคะคือเขาจะไม่มีอาการแบบ เจ็บปวดร่างกายหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบมันเป็นหนักๆนะคะคือถ้าเป็นแบบนิดๆหน่อยๆ หนักบ่าหนักตัวหรือปวดหัวก็จะมีบ้างแต่ว่าเหมือนดิฉันเนี่ยจะหนักบ่าสองข้างมากเลย แล้วก็จะปวดไปหมดเลยช่วงแรก นั่นแหละค่ะอันนี้จะเป็นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมพี่เขาเนี่ยเหมือนมีอะไรมาแบบแทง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 แกนะแกบอกอย่างเงี้ยนะแล้วมันปวดทรมาน แกก็เลยแกบอกว่าแกฟังหลวงตามาบอกว่าก็ให้สวดไปเรื่อยๆจนอาการมันหาย แต่แกก็ทนมาจน15วันแกก็บอกว่าอาการมันก็เบาบางลงค่ะแต่มันยังไม่หายมันก็เลยทำให้แก กลัวในการที่จะสวดมนต์คุณคิดดูเก่งขนาดไหนคือทำให้กลัวในการสวดมนต์ได้ แกบอกว่าแกจะสวดเฉพาะที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไปที่อื่นเนี่ยเวลาเดินทางผ่านไปนั่นมานี่แกจะไม่สวดเลยเพราะแกบอกว่าแกกลัวว่ามันจะมี แกบอกว่าเหมือนให้คนทางบ้านไปดูเหมือนบอกว่าเขาบอกว่าเหมือนผีทักอะไรเงี้ยแล้วทำให้แกไม่สบายเงี้ย ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วทีเนี้ย ดิฉันก็เลยบอกว่าพี่คะ ก็ให้สวดไปเรื่อยๆนะคะให้สวดจนความให้เวลาสวดพี่ก็มองภาพปู่แล้วก็ ตั้งอธิษฐานจิตในการสวดในการปฏิบัตินะพี่เขาบอกว่าเขาอยากสวดอยู่แล้วล่ะเวลาเดินทางไปนั่นมานี่แต่ว่าด้วยความกลัวก็เลยไม่สวดจะสวดเฉพาะที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน นี่แหละค่ะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าแบบบางท่านก็จะเกิดอาการแบบเนี้ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าใครเกิดบ้างเนาะเพราะว่า เราไม่เคยเกิดอาการเจ็บๆหนักๆแบบเนี้ยแต่ว่าก็จะมีหลายท่านนะคะเล่าให้ฟังผ่านๆมา แต่ว่าจะยังไม่มีเคสหนักเท่าพี่คนนี้ ที่ได้ฟังมาเนาะก็นี่แหละ ก็เลยถ้าใครสวดแล้วเป็นยังไงก็เล่าให้กันฟังนะคะแบบเคสที่แบบเขาไม่อยากให้เราแบบ สวดมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันแปลกดีอะค่ะในการสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า เวลาจะเริ่มสวดปุ๊บมีสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากสวดเนี่ยคือมันปวดมันเจ็บ มันบีบธาตุกายเราธาตุขันธ์เราร่างกายเราเราก็จะจิตเราจะไม่อยู่ที่พุทธไม่อยู่ที่บทสวดและเราจะไปคิดถึงโอ้เจ็บจังเจ็บจังปวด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 ตรงนี้ตรงนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะสิ่งที่เข้ามา ขัดขวางหรือหลวงตามาบอกว่าถ้าเป็นหนักๆอาจจะเป็น กรรมเก่า ที่ทำตั้งแต่อดีตและเวลาเราเริ่มมาปฏิบัติ อยากแผ่บุญแผ่กุศลไปเนี่ยคือก็เริ่มเข้ามาขัดขวางเราและไม่ให้เราปฏิบัติอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ใครเป็นอะไรยังไงสวดไปแล้วพิจารณาดูนะคะ โอเคค่ะวันนี้จะเล่าเรื่อง ก่อนที่จะ กลับบ้านและกัน มีอยู่ ก่อนที่จะกลับบ้านไม่นานนะคะไม่ถึงเดือน เป็นสิ่งที่แปลกใจเป็นความฝันมันเป็นความฝันนะคะเป็นสิ่งที่แปลกใจมากในสิ่งที่เราเห็นในฝันเห็นเพราะว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังคืนนั้นฝันว่าดิฉันไปบ้านเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่า เนี่ยคุณนาฏ เนี่ยฉันได้พระผงมานะแต่ว่าได้มานานแล้วล่ะแต่ว่าวางอยู่ตรงนั้นแหละ วางอยู่ในห้องเขาอะค่ะ คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้อะไรแต่ก็ได้ลูกแก้วมาแล้วก็พระผงมา เขาก็เลยว่าอยู่ตรงนั้นแหละดิฉันก็เลยเดินเข้าไปในบ้านเขาในห้องเขาแล้วก็ไปหยิบพระผงขึ้นมาแต่ว่าเห็นพระผงอะค่ะท่านอะ กร่อนหมดแล้วเหมือนก็จะมีแบบแหว่ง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 แล้วก็เลยบอกว่าอุ้ยสงสัยแบบ ไม่ได้เก็บไว้ในสถานที่ที่ดีเนาะ พระปูนอะไรก็เลยแหว่งแหว่งไปแบบ เหมือนการเวลาเหมือนฝนเหมือนอากาศเหมือนอะไรมันแบบ ทำให้แบบ พระ ไม่สมบูรณ์นะคะและทีนี้ดิฉันก็เลยยกขึ้นมาดู แล้วก็จ้องดูว่าเป็นพระปางใดหรือรูป ในแบบที่ท่านทำนะคะเป็นแบบใด ก็เลย ยกขึ้นมาดูแบบนี้แล้วทีนี้ ในภาพพระนะคะกลายเป็น เหมือนลูกแก้วเหมือนลูกแก้วแล้วเราสามารถส่องเห็น อีกฝั่งหนึ่ง แล้ว ดิฉันส่องเห็นวัดถ้ำเมืองนะ วัดถ้ำเมืองนะ เป็นในถ้ำนะคะในถ้ำของท่านนะคะเป็นรูปเป็นถ้ำเลยเหมือนเราไปยืนในถ้ำแล้วก็เห็นโต๊ะหมู่บูชาเห็นรูปหลวงปู่ดูเห็นไม่เห็นคนนะคะเห็นเฉพาะภายในถ้ำแล้วก็จะมีเหมือนท่านจุดเทียนเล่มเล็กๆพอให้แสงสว่างได้ทั้งสอง คือมองเห็นแบบ มองเห็นไม่สว่างเหมือนแสงไฟหลอดไฟที่เราเปิดเนาะจะเป็นแสงเทียนก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่เหรอถ้ำเมืองนะ ที่ดิฉัน ที่เราอยากเห็นมานานแล้วคือดิฉันอยากเข้าไปดูภายในถ้ำว่า รูปลักษณะของถ้ำที่หลวงตานั่งสวดมนต์จริงๆสมัยที่ท่านก็สมัยนี้แหละแต่หมายถึงว่าในถ้ำในภายในถ้ำนะคะเป็นรูปแบบไหน ก็เลยเห็นแบบ อุ้ยฉันได้มาและในความรู้สึกเรานะคะฉันได้มาจริงๆและแบบเป็นภาพที่เรียวมากเป็นความจริงมากเหมือนเราไปยืนณสถานที่นั้นจริงๆ คือเราเห็นแบบ คือเราเห็นท่านวางโต๊ะหมู่บูชาวางดอกไม้วางรูปปู่อะไรอย่าง